ครับสวัสดีหน้าหนาวนะครับ เอาวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสาม แล้วนะครับ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ เป็นช่วงหน้าหนาวเต็มตัวนะครับ หลายๆ หลายๆที่ก็มีหมอกมีเหมยแล้วนะครับ มีทะเลหมอกมีอะไรบ้างนะช่วงนี้เพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาครับสี่สิบห้านาทีนะครับ ก็เป็นช่วงเช้าๆนะครับเจ็ดนาฬิกานะครับ แต่ทางที่ผมอยู่เนี่ยเช้านี้แดดก็เริ่มมาแล้วนะครับเนี่ยแดดก็เริ่มแรงแล้วนะครับ ก็หน้าหนาวมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับตอน เช้ามืดนะเช้ามืดมันจะเป็นหมอกเป็นเหมยนะครับ อพอ สายๆหน่อยนะครับเจ็ดโมงกว่าแปดโมงเนี่ยก็จะมีแดดอันนี้คือปกตินะครับของช่วงหน้าหนาวนะครับเป็นแบบนี้ แต่อากาศเย็นนะนะครับอากาศเย็นมือเย็นหมดละครับ อากาศตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสององศาประมาณนี้แหละครับยี่สิบสององศา เพราะว่ามันมันหนาวมากเลยนะครับตอนกลางคืนก็น่าจะลดลงประมาณยี่สิบนิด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 นี่แหละนะครับ ประมาณยี่สิบ ว่าผมผมอย่างหนาเลยอะนะครับ ก็เป็นช่วงหน้าหนาวเต็มตัวนะครับ เช้านี้ก็มาเดินวนๆเวียนอยู่กับสวนแตงนะครับ ก็หลังจากที่ให้น้ำให้ปุ๋ยไปเมื่อวานนี้นะครับเช้านี้ก็รู้สึกว่า เขียวอองตองแองแตงนะครับ เขียวปืดเขียวปือนะ เขียวอองตองแองแตงมันก็จะเขียวจะเขียวแบบบางๆนะแต่อันนี้มันเขียวปืดเขียวปือเลยนะครับเนี่ยดู ดูแตงก็เริ่มสโลสลาออกมาแล้วนะครับดูโอ้ย ดูใบก็เขียวปืดเขียวปือนะครับ นะครับ ยอดอ่อนก็แตกมาเรื่อยๆนะนะครับ ยอดอ่อนมันจะเป็นอะไรที่แตกเร็วนะครับ แตกเร็วมากเลยนะครับคืนเดียวเนี่ยมันสามารถที่จะโตได้เร็วนะครับอันนี้แค่ เอ่อ สามวันจากวันที่วันก่อนเนาะถ้าเกิดว่าใครดูคลิปย้อนหลังนะก็จะเห็นว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ ดูคลิปย้อนหลังเมื่อสามวันที่แล้วนะมันไม่ได้โตอย่างนี้นะนะครับ อันนี้สามวันโตขนาดนี้แล้วนะครับนะ นะครับ มันก็จะเลื้อยไปเรื่อยๆนะเลี้ยวเลื้อยขึ้นค้างนะครับ เป็นนิสัยของไม้เลื้อยนะครับ ก็แตงอ่าตอนนี้ก็อายุ อ่า วันนี้วันที่อ่ายี่สิบสามเนาะ ก็ปลูกที่สามสิบตุลานะครับก็ บวกอีกสองวันก็ยี่สิบห้าวันนะครับ เอาแตงกวาอายุยี่สิบห้าวันนะครับก็จะประมาณนี้แล้วนะครับ ก็เริ่มที่จะ ออกอะไรมาเอาเปาะเอาแปะแล้วออกลูกมาแล้วนะครับ ออกลูกแล้วนะครับ เนี่ย เปาะอะเปะอะเจาะอะแจ๊ะนะครับ ครับ นี่ก็แตงกวานะ ครับ ใบก็แตกออกมาอ่อนๆนะ อย่างใบนี่ถ้าไม่เสียดายนะเอาไปอันนี้ได้นะครับเนี่ย เด็ดนี่เราเอาไปผัด <laughs> นะครับเด็ดเด็ดตรงนี้แล้วก็เอาไปผัดนะ มันก็จะเหมือนกับยอดฟักทองเลยนะเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เสียดายนะครับเราก็จะทำแบบนั้นได้นะครับ แต่ผมก็คงไม่ทำนะเพราะว่าเรา อาศัยว่าเราจะ เก็บลูกมันขายเนาะเราไม่ได้กินยอดนะครับ ถ้าเกิดว่าเด็ดยอดก็เสียหายเลยนะครับ อย่างในใบนี้ก็มีน้ำคงน้ำค้างอยู่นะครับ น้ำคงน้ำค้างก็ยังคงมีอยู่นะครับ การปลูกแตงก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ การดูแลแตงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ครับเออมันล้มเมื่อเมื่อวานเนาะเมื่อวานนี้ให้น้ำครับน้ำมันฉีดน่าจะล้มนะครับ มันไม่เห็น มือมันมีนะแต่มันไม่เห็นค้างนะครับเราต้องมาช่วยมันอย่างเงี้ยนะครับมัดให้มันติดกับค้างอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยมือมาอยู่ตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่ามัน มันอ่าปล่อยมันอย่างเงี้ยมันจะล้ม นะครับ เราต้องช่วยมันนะมันมองไม่เห็นนะครับ มันมีมือแต่มองไม่เห็นนะครับ ต้องให้ช่วยมันจะ มันจะรัดขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับ อย่างต้นนี้ก็ อ่านะครับเนี่ย แทงมือออกมาแล้วนะครับ ต้องให้มันคล้องอย่างนี้นะครับ เอามัดอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็อันนี้ก็มัดแล้วนะเนี่ยมือมัดแล้วเนี่ย มัดกับค้างแล้วนะครับ อันนี้ก็มัดแล้วนะครับ มันจะแทงมือออกมานะครับแทงมือมาก็มัดกับตรงนี้นะครับจับปั๊บตรงนี้เลยครับ คือเราต้องช่วยมันนะครับเราต้องช่วยมันอย่าให้มันล้มนะครับ ปลูกแตงอย่าให้ล้มนะครับต้องช่วยต้องช่วยน้องแตงนะครับ อันนี้ก็มัดนี่แล้วนะครับเป็นเหมือนเหมือนเชือกนะ มือมันก็เหมือนเชือกนะมันก็จะมัดขึ้นไปเรื่อยๆมัดตัวเองแล้วก็ดึงตัวเองขึ้นไปนะครับ มันจะทำพยายามที่จะทรงตัวให้มัน ตรงนะครับ พยายามทรงตัวของตัวเองให้มันตรงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วก็เลื้อยขึ้นไปนะครับ เลื้อยขึ้นไปอันนี้เป็นนิสัยของน้องแตงนะครับ ชูมือขึ้นไปอย่างนี้ปรับขึ้นไปอย่างนี้นะครับ นี่นี่ ครับเป็นแบบนี้ครับ ปลูกแตงกวานะครับกว่าเราจะเก็บผลผลิตได้มันก็ต้อง หลังหนึ่งเดือนไปแล้วนะครับ หลังหนึ่งเดือนไปแล้วนี่ก็เริ่มที่จะ เห็นลูกเห็นผลออกมาแบบชัดเจนแล้วนะครับ ตอนนี้ยี่สิบห้าวันนะครับ มันก็ มันก็ยังไม่ได้ ได้เงินได้ทองกับมันเนาะนะครับเราก็ต้องรอไปเรื่อยๆนะครับรอไปเรื่อยๆมันเดือนกว่านะครับมันเป็นพืชที่ เป็นพืชที่โตเร็วเหมือนกันนะแตงกวาญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ โตเร็วนะครับ คือปลูกยากนะครับปลูกยากแล้วก็ขายง่ายเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าได้ผลผลิตออกมานี่ เอ่อก็ขายขายง่ายนะครับ แต่การปลูกเนี่ยมันต้องมีเทคนิคมีเทคนิคแล้วก็มีประสบการณ์ด้วยนะครับ อย่างธรรมดามวยวัดแหละครับสโลสเลมาจะมาปลูกแตงกวาญี่ปุ่นนะครับ ก็ อาจจะประสบปัญหาคือว่าไปไม่รอดนะเพราะว่า มันต้องดูสูตรดูอะไรด้วยนะครับดูสูตรดูอะไรดูปุ๋ยดูยาครับ คือมันต้อง สูตรปุ๋ยเนี่ยไม่สำคัญเท่าประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์เราต้องดู ดูหน้างานเป็นหลักนะครับแล้วว่าเราจะใส่ปุ๋ยอะไรนะดูหน้างานเป็นหลัก เกิดว่า ใบมันเขียวเกินเราก็ต้องใส่ปุ๋ยอีกอย่างหนึ่งนะครับคือใบมันเหลืองเราก็ใส่ปุ๋ยอีกอย่างหนึ่งนะครับ มันจะต้องดูหน้างานเป็นหลักนะครับเพราะว่าดินของเราแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันแล้วก็ น้ำ น้ำแต่ละแหล่งน้ำมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็สภาพอากาศด้วยนะครับอันนี้แหละคือเราต้องใส่อาศัยประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์สำคัญมากกว่าความรู้นะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะเรื่องจริง เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ก็ปลูกแบบ มวยวัดเหมือนกันนะครับ กว่าจะได้แบบนี้ก็ ก็ต้องอาศัยเวลาแล้วก็ประสบการณ์เหมือนกันนะครับ อย่างตอนนี้ก็โอเคแล้วนะครับก็เขียวอยู่ในสภาพที่โอเคนะครับ น้องแตงก็สดชื่นดีนะครับก็แทงตัวขึ้นมาแบบรวดเร็วแบบนี้ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ครับ กับการปลูกแตงแล้วก็อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะว่า เป็นแบบไหนนะครับ ก็การปลูกแตงปลูกแตงนะครับเป็นแบบไหนนะก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปกับช่วงเช้าๆแบบนี้นะครับกับบรรยากาศสวนแตงนะครับสวัสดีครับ